A man drank one of those guarana sodas. Guess it had a little more kick than he was looking for.
Wow.
Larry King. Larry!
Did it work?
Captain, that's your cue.
I thought he'd be taller. Superheroes in New York? Give me a break.
One more time, Miss Selfridge, everybody. All right.
Can I have
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มีไอเทมใหม่มารีวิวแล้วครับผม ก็จะเป็นคุณปู่ Stan Lee ของเรานั่นเองครับ เป็นไงเอ่ย สวยงามแน่นอนครับชุดนี้ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่ครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลย Exclusive แน่นอนครับ นี่ครับ ด้านข้างก็จะเรืองแสงนี้เลยครับ นี่ครับด้านหลังครับก็จะมีโลโก้ของ หนังเรื่อง The Avengers ภาคหนึ่งด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปแกะให้ดูกันเลยดีกว่าครับ เราลองแกะกล่องออกมาแล้วครับ ก็จะมี โล่กัปตันอเมริกานะครับ ที่มีลายเซ็น Stan Lee นะครับ คุณปู่ Stan Lee เรานั่นเอง สีเป็น metallic นะครับ วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส ก็จะเหมือนกับโล่กัปตันอเมริกาทั่วไปเลยครับ แต่อันนี้ความพิเศษก็คือ เราจะได้ลายเซ็นของคุณปู่ Stan Lee นั่นเอง โอเค ส่วนชิ้นที่สองครับ นี่ กล่องอะไร มันคือ กล่องกระดานหมากรุกนั่นเองครับของ Stan Lee นี่ครับ แต่มันไม่สามารถกางออกมาได้นะครับ เขาให้มาเป็น prop เฉยๆครับ แล้วก็ เป็นทางด้าน ตัว Action Figure ของคุณปู่ Stan Lee เราครับ นี่ ดูใบหน้าครับ เหมือนเลยยิ้มมีแว่นด้วยเห็นไหม สวยงาม นี่ครับด้านข้าง เก็บ detail ได้สวยงามนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะให้เกียรติทางคุณปู่ Stan Lee เพราะว่าคุณปู่ Stan Lee เรานั้น ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ได้จากพวกเราไปแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโรคชรานะครับ เพราะท่านอายุเยอะมากแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหัวตัวของปู่ stanlee ตัวนี้ เป็นหัวของสตีฟโรเจอร์นะครับ body เดียวกันเนี่ยแหละ อื้อแกะออก นี่ ก็ใช้ body นี้ได้แล้วครับ แต่มันดูคอสั้นๆแปลกๆไหม <laughs> แต่โอเคอยู่ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงสตีฟโรเจอร์ครับ เราจะมาพูดถึงคุณปู่ stanlee เราก็จะมาดูจุดจุดขยับกันครับ โอเค เรามาเริ่มดูจุดขยับกันดีกว่า หัวนะครับ เงยได้ ก้มได้ เยอะอยู่ครับ เงยได้ ก้มได้ หันซ้าย หันขวา หมุน สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ สำหรับส่วนหัว หัวไหล่นะครับ นี่ครับ กางได้อย่างนี้เลย ทั้งสองด้าน ต้นแขนครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ทั้งสองด้านเนาะ ข้อศอกครับ เป็น double joint นี่ เป็น double joint นี่ ข้อมือครับ หมุน สามร้อยหกสิบ องศาได้ หมุน สามร้อยหกสิบ องศาได้ทั้งสองด้านเลย ช่วงหน้าอกครับ ขยับได้ ก้มได้ ช่วงเอว หมุน สามร้อยหกสิบ องศาได้ครับ ตามสไตล์ของ Marvel Legends ขาเตะขึ้นมาได้ ทั้งสองข้างเลย หมุนขาได้ด้วย นี่ สองด้าน หัวเข่าก็เป็น Double Joint ครับ ข้อเท้าก็ปรับระดับได้ครับ หมุนได้ โอเค สำหรับจุดขยับของ Marvel Legends ก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเค เราก็จะมาพูดถึง ของแถมที่แถมมาครับ ปู่ stanlee เราก็ต้องใส่โล่กัปตันไว้ที่แขนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่เข้าไปให้ดู นี่ครับ เราเห็นอย่างนี้ไหมปึ๊บ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเห็นภาพเวลาใส่ ฟืบเข้าไป ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไป อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะแน่นนิดนึง จัด จัดระเบียบมือของ stanlee นิดนึงฮะ โอเค เราจัดระเบียบเสร็จปุ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย พูดถึงว่าใครที่เป็นแฟนของ Marvel เอ็ม ซี ยู นะครับ ก็จะเห็นหน้าของปู่ Stan Lee โผล่มาเป็น cameo ในหนังนะครับ อยู่บ่อยๆ ทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ครับของ เอ็ม ซี ยู ที่เป็นหนัง ก็ค่อนข้างจะให้เกียรติ Stan Lee ครับ เป็นผู้สร้าง Marvel เลยก็ว่าได้ ใครที่เป็นแฟนก็ต้องไปหามาเก็บแล้วล่ะครับ ไม่แพงครับ ราคาของ Marvel Legends ก็อยู่ที่พันต้นๆครับ แต่ผมอาจจะได้มาถูกกว่านั้น แต่ขอสงวนราคาไว้ไม่บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่ แล้วก็ข้างนี้ ข้างนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ Stan Lee เขาถือ อึ๊บ โอ้โห ไม่ไหว ไม่ได้ โอ้ ผมขอไม่ถือแล้วกันนะ เดี๋ยวมือจะหลวม โอเค ตัดไป ตัวนี้ก็จะมีของแถมมาแค่นี้ครับ มาแค่สองอย่าง แล้วก็ค่อนข้างข้อเสียของตัวนี้นะครับ ที่ผมเห็นเลยก็คือ body นี้ช่วงเท้าจะค่อนข้างยืนยากนะครับ ผมพยายามจัดท่าให้มันยืนง่ายๆ ก็คือต้องกางแบะเท้าออกอย่างนี้เลย นี่ครับ กว่าจะยืนได้ ถ้าเทียบความสูงครับของ Action Figure ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับว่าสูงกี่นิ้ว ตัวนี้ก็สูงประมาณ หก นิ้วครับ หก นิ้วครึ่ง ตามสไตล์ของงาน หนึ่งต่อสิบสอง นะครับผม อันนี้คือสเกล หนึ่งต่อสิบสอง นะครับ เป็นสเกลยอดนิยมเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทียบกับตัว Steve Rogers หรือกัปตันอเมริกา Quantum Suit นะครับผม ตัว Quantum Suit ก็จะมีความสูงประมาณ สิบหก เซนติเมตร หรือประมาณ หก นิ้วกว่าๆนะครับ ก็สูงกว่าคุณปู่ Stan Lee นิดเดียวครับ นิดเดียว แล้วก็เราก็จะมีงาน หนึ่งต่อสิบ ครับมาเทียบ ผมก็จะเอา Iron Man ครับ Mark โฟร์ นะครับ Mark สี่ Iron Man Mark สี่ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือคนละสเกลกันครับ เล่นด้วยกันยาก แต่ไม่ใช่ว่าเล่นด้วยกันไม่ได้ ก็ถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่ายืนรกๆ ก็ต้องหามุมครับ ถ่ายรูปหลอกๆหน่อย ไม่ใช่ปัญหาครับ แล้วก็ ผมก็จะมีงาน Marvel ที่เคยได้รีวิวไปครับ เอามาเทียบ เป็น ผมว่า น่าจะเป็นงานที่เขา Hasbro นี่เขาผลิตใหม่นะครับ เพื่อนๆอาจอ้อยล้ม เพื่อนๆอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่า งานของ Hasbro นี่มีการปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าตรงไหน อ่ะเริ่มเลย สังเกตไหมครับว่าตรงแขนของ Marvel Legends นะครับ ส่วนใหญ่มันจะมีลาย สลักอยู่นะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย เนี่ยครับ จะมีรูอย่างเงี้ยครับ สองรู เป็นสลักแขนนะครับ แต่ ตั้งแต่ที่เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ออกมาเป็นซีรีส์ Disney Plus นะครับ ที่ออกมา ตรงข้อศอกครับ เห็นไหมเอ่ย ไม่มีสลักแล้วครับ เก็บเรียบเนียนสวยมากครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าบอกไว้เลยว่าคุ้มราคามาก และ detail รายละเอียดดีมากคือ ยู เอส Agent ครับ จอห์น วอลเกอร์ นั่นเอง นี่ครับ ไม่มีสลักแล้วนะครับนี่ แล้วถ้าเทียบกับตัวอื่น นี่ครับ เรายังเห็นสลักอยู่เห็นไหม นี่สลัก แม้กระทั่งตัวของกัปตันอเมริกา Endgame ก็เองครับ นี่ครับ ยังมีสลักอยู่ จึงทำให้ผมคิดเอาเองนะครับว่า ตัวของ Disney Plus เนี่ยน่าจะเป็น Hasbro Marvel Legends ในยุคใหม่ที่เขาเก็บรายละเอียดดีขึ้น แล้วก็ เราก็จะไม่เห็นลายของตัวสลัก ตรงข้อต่อแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ มีโล่นะครับที่เป็นของกัปตันอเมริกา Endgame ที่ผมเอามา ขนาดก็เท่ากันครับ เท่ากันเลย แต่สีคนละสี อันนี้จะออกด้านๆ อันนี้จะออกเมทัลลิก คร่าวๆแล้วก็ ตัวของ stanlee ก็จะมีเท่านี้นะครับ ที่ผมมารีวิวให้ดู ยังไงถ้าใครชอบ Marvel Legends นะครับ หรือว่าเป็นแฟนหนัง เอ็ม ซี ยู Marvel Cinematic Universe นะครับ ต้องไปหาปู่ Stan Lee มาเก็บนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหายากหรือเปล่า แต่ควรที่จะไปหามานะครับ เพราะว่า ปู่ Stan Lee เราได้ล่วงลับไปแล้ว วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย